สวัสดีครับนี่คือชั่งก่อนชกศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ เก้า กันยาถือว่าเป็นศึกจ้าวมวยไทยอัปเดตล่าสุดโปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยนนะคู่เอกปรับเปลี่ยนเรียบร้อย วันนี้คู่เอกชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้มาพร้อมเรทมาพร้อมมวยรักมวยชอบถือว่าเป็นชั่งก่อนชกศึกจ้าวมวยไทยช่วงสั้นๆ เอฟ ซี หงแดงเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการต่อสู้ได้เลย ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านได้จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งศึกจ้าวมวยไทยนะชิงแชมป์ ชิงที่สามม้าบินตัวที่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าปอนด์นะสามต่อสอบูลชัยเจอกับพลายงาม ที บี เอ็ม ยิมหนึ่งร้อยห้า เมื่อเช้าทั้งคู่มาน้ำหนักเกินคนละนิดคนละหน่อยลดแล้วก็ผ่าน เรทเปิดนะ พลายงามต่อสามสองตอนนี้ลดเหลือห้าสี่ มวยคู่นี้เคยเจอกันมาเป็นสามต่อนะแพ้น็อกในยกห้า สามต่อเนี่ยซ้ายขวางหน้าแทงยัดไส้เข่าในอาชีพขณะที่พลายงามเนี่ยแข้งขวาหนักแรงในอาชีพ วันนั้นเจอมานะพลายงามชนะน็อกวันนั้นพลายงาม เดินเสียบเดินแทงวันนี้ก็เหมือนเดิมวันนี้พลายงามได้เปรียบปรีระได้เปรียบรูปร่าง วันนี้จะเดินเบียดเดินบทเดินชนนะนอกนี่ถือว่าเบียดคู่ขี้สูสีแต่ในดูว่าพลายงามแกร่งกว่าวันนี้เลทเปิดพลายงามต่อห้าสี่ให้ต่อไปที่พลายงาม มาที่คู่สองคู่สองนี่เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งเจอก้านรงค์ พันพินิจร้อยห้า ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของจังหวัดชุมพรนะ ชิงแชมป์ม้าบินตัวที่สิบเอ็ดในพิกัดน้ำหนักร้อยห้าวันนี้เพชรอันดาดูว่าได้เปรียบสรีระและรูปร่างขณะที่ก้านรงค์วันนี้เล็กกว่าเลทเปิดเบื้องต้นนะเพชรอันดาต่อสิบเอ็ด แปดขณะที่ ตอนนี้เพชรอันดาไหลลงมานะเหลือห้าสี่ ฟอร์มการชกของทั้งคู่นี่ดีมากๆชนะรวดไร้พ่าย เพชรอันดาเนี่ยนะเป็นมวยซ้ายฝีมือรูปร่างดีหัวจิตหัวใจเยี่ยม ชกได้สองกาดเลย ขวางหน้าแทงก็ทำได้ดี ตั้งแขนสู้ก็ทำได้ดีขณะที่ก้านรงค์เนี่ยก้านรงค์ขวาจังหวะฝีมือแข้งขวาหน้า แข้งขวาซ้ายหน้าดีมากๆหลักเหลี่ยม ไอ คิว ในก็ดีแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรอันดานะมองว่าเพชรอันดาสรีระรูปร่างวันนี้โอ้โหดูดีกว่า วันนี้เบียดบทชนแบบคุณทีผมทีคุณทีผมทีมองว่าสรีระที่ดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะ กล้านรงค์พันพินิจคว้าแชมป์ม้าบินตัวที่สิบเอ็ด มาถึงคู่เอกนะคู่เอกนี่ถือว่าเป็นคู่เอกปรับเปลี่ยนนะ เป็นคู่เอกปรับเปลี่ยนเดิมที่นี่แสนเอกหนุ่มบางกะดีจะเจอเพชรทองคำเฟียสปทุม เพชรทองคำนี่มีปัญหาเรื่องลูกลูกพี่นะมีปัญหานิดหน่อยวันนี้ ต้องถูกถอนออกไป คนที่มาเข้าเวรวันนี้นะเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์โอ้โห เพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ หงแดงขอบอกว่า ฟอร์มสดฮิตฮอต ซ้อมอยู่สองสมหมายบางกะปินะ เป็นมวย เป็นมวยซ้ายนะเปิดเกม มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายนำในเหนียวแน่น ขณะที่แสนเอกนะแสนเอกนี่เป็นมวยฝีมือขวาตั้งรับจับทาง หลักเหลี่ยม ไอ คิว ถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวาพลิ้วไปเรื่อย วันนี้มวยคู่เอกหงแดงมองว่า ถูกคู่วันนี้ชอบนะชอบไปที่จักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์มองว่าจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์นี่ฟอร์มดีเหลือหลายสามฟอร์มล่าสุดนี่เอาคร่าวๆก่อนนะไร้พ่ายชนะเพชรแสนคมชนะทูมอโร่ชนะเพชรทองคำนี่คือสามฟอร์มล่าสุดขณะที่สามฟอร์มล่าสุดแสนเอกแพ้นอกยกสี่พันมงคลแพ้นพเดชชอห้าพยัคฆ์แพ้ชนะเพชรทองคำเพชรปทุมวันนี้ ฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว แสนเอกแข้งขวาดี ตั้งรับจับทางขณะที่เพชรจักรจันทร์ซ้ายครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายมีอาวุธนำในเหนียวแน่นวันนี้ชิงแชมป์ร้อยยี่สิบสองอ้อมน้อยหงแดงชี้ชัดไปที่เพชรจักรจันทร์ ฟอร์มดีแรงเหลือหลายวันนี้จะเบียดบทเบียดบทเฉือนชนะ แสนเอกหนุ่มบางกะดีคว้าแชมป์ ร้อยยี่สิบสองช่องสามมาที่คู่สี่ คู่สี่นี่ยอดปัตตภีทอธันวาสินเจอ ชัยชูโชคสอแสนรัก เลทเปิดเบื้องต้นนะยอดปัตตภีต่อสิบเก้าตอนนี้ไหลเหลือเสมอยอดปัตตภี มวยคู่นี้เป็นมวยจากแดนใต้ ยอดปัตตภีนี่ปัตตานีขณะที่ชัยชูโชคสงขลายืนเทียบสัดส่วนวันนี้ชัยชูโชคดูได้ลอยกว่า แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่ยอดปัตตภีนะมองว่ายอดปัตตภีเนี่ย เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวฟอร์มล่าสุดดูดีมากๆไร้พ่ายวันนี้ มองว่าด้วยฟอร์มการชกที่ดูดีอาวุธที่หนักแรง เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในดูเหนียวแน่นกว่าจะเบียดเฉือนชนะชัยชูโชคสอแสนรัก นี่คือ ชั่งก่อนชกศึกจ้าวมวยไทย มาแบบกระชั้นชิดวันนี้ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานวันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ